สวัสดีค่ะ เรามาเรียนรู้กันเรื่องทฤษฎีบทปีทาโกรัสนะคะ ปีทาโกรัสเนี่ยได้คิดค้นทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยมาเมื่อประมาณ ห้าร้อยปีก่อนคริสตศักราชนะคะ รวมๆแล้วก็ สองพัน กว่าปีนะคะ ก็เขาจะพูดถึงในเรื่องของรูป สามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ อย่างเช่นรูปแรกเนี่ยจะมีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมฉาก อันนี้เรียกว่าสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ รูปที่สองก็เหมือนกัน จะมีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมฉาก ก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ส่วนรูปนี้นะคะ ไม่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทฤษฎีปีทาโกรัสนะคะ ทฤษฎีปีทาโกรัสเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวกกับ b กำลังสอง หมายถึงว่าด้านนี้นะคะเป็นด้าน ประกอบมุมฉาก ซึ่งมีมุมฉากอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านสองด้านที่ที่ขีดเป็นเส้นสีแดงเนี่ย เป็นด้านประกอบมุมฉากนะคะ แทนให้เป็น A นะคะ เป็น A ด้านนี้ก็เป็น B นะคะ ถ้า A กำลังสองบวกกับ B กำลังสองเท่ากับด้านนี้ค่ะ ด้านที่ยาวที่สุดก็คือจะให้เป็นด้านของ C กำลังสองนะคะ หมายความว่ายังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อย่างเช่น ปีทาโกรัสเนี่ยเขาได้คิดค้นออกมานะคะ คือได้ลองวาดสี่เหลี่ยมมุมฉากหลายๆรูปมาแล้วนะคะ อย่างด้านนี้ให้เป็น A ด้านนี้ให้เป็น ให้เป็น B นะคะ ด้านที่เป็น A เนี่ยยาวอยู่ที่แปด ด้านที่เป็น B เนี่ยยาวอยู่ที่ หกนะคะ ดังนั้นด้านที่เป็น C ก็คือด้านนี้นะคะ ด้านด้านที่ยาวที่สุดนะคะ ก็คือ C C ก็คือยาวสิบนะคะ ดูจากตรงนี้ เราลองมาพิสูจน์ทฤษฎีปีทาโกรัสกันว่ามันเป็นจริงไหมนะคะ ก็คือ C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวกกับ B กำลังสองเขียน B ก็จะได้เป็น C C ก็คือสิบ สิบกำลังสอง เท่ากับ A A ก็คือแปด เท่ากับแปดกำลังสอง บวกกับ หกกำลังสองนะคะ สิบกำลังสองก็คือสิบคูณสิบเป็นหนึ่งร้อย แปดคูณแปด แปด แปดเป็นหกสิบสี่ บวกกับหกคูณหกเป็นสามสิบหกนะคะ ดังนั้นก็มาดูว่าหกสิบสี่บวกกับสามสิบหกเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยจริงนะคะ ดังนั้นหนึ่งร้อยเท่ากับหนึ่งร้อยเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ